สวัสดีค่ะเซลล์สายรุ้งซูซูกิพราม2นะคะคลิปนี้รุ้งก็จะพาลูกค้ามาชมวิธีการส่งมอบตัวรถนะคะ ซึ่งรถข้างๆลุงเนี่ยจะเป็นซูซูกิเซเรริโอนะคะก็จะมีรายการแต่งนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ ภายนอกนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวเบาะหนังเข้ามานะคะ เดี๋ยวรุ้งให้ไปชมในส่วนของตัวรายการแต่งเลยค่ะ